อู้อู้ ไป มิสเตอร์ลีเจ็บเท้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สี่คนจะได้สองท่อนนะคะ ถ้ามาหกคนแปดคนก็สามท่อนสี่ท่อนก็คือท่อนละสองคนเนาะนะ ฉันจะได้เสียสละโทรศัพท์ไหมเนี่ย น้ำเย็นมาก โอ้ยแม่ ไปเลยกูอยู่ไทย <laughs> กูอยู่ไทย เขายังไม่ลงกันนะทุกคนเขายังนั่งซุ้มก่อนกินข้าวอย่างเงี้ยนะ อ่าส่วนเราจะลงลงแพก่อนแล้วค่อยมานั่งนะคะ